นี่เป็นภาพมุมสูงแสดงให้เห็นตำรวจเข้าควบคุมสถานการณ์ภายในโรงเรียนในขณะที่นักเรียนและครูออกมารวมตัวกันด้านนอกเพื่อความปลอดภัยครับ มีข้อความในแชทจากนักเรียนที่ส่งมาบอกแม่ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แม่จึงรีบออกจากออฟฟิศและเดินทางไปหาลูกชายที่โรงเรียนทันที
We're not releasing any information as far as injuries, but we have multiple injuries.
เจ้าหน้าที่ สามารถจับกุม โค้ชเกรย์ผู้ต้องสงสัยก่อเหตุวัย สิบสี่ ปี และอาวุธปืนไรเฟิล เอ อาร์ กึ่งอัตโนมัติที่ ใช้ในการก่อ
That's C O L T Gray.
เหตุได้ทันทีนะครับ โดยคริสโฮเซ่ผู้อำนวย
He is a fourteen-year-old student
การสำนักงานสอบสวนประจำรัฐจอร์เจียก็
here at the school,
ยืนยันว่า
G R A Y.
ผู้ต้องสงสัยก่อเหตุจะถูกตั้งข้อหา
He is a fourteen-year-old
และ พิจารณาคดีในฐานะผู้ใหญ่
student here at the high school. Again, he has been taken into custody. Again, he has been taken into custody. Uh, he is he will be charged with murder, and he will be tried as an adult and uh, handled as an adult.
ด้านโฆษกทำเนียบขาวระบุว่าการก่อเหตุในลักษณะนี้ไม่ใช่เรื่องปกติ เนื่องจากสถานศึกษาควรเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้ทั้งครูและเด็กนักเรียน
This is not normal. This is not normal. Students and teachers deserve to know that their schools are safe. They should focus on learning, not lockdowns.
That weren't. Let us begin to change so that we can be agents of mercy.
วันนี้ชาวอเมริกันหลายร้อยคนไปรวมตัวกันที่สวนสาธารณะใจกลางเมืองเพื่อไว้อาลัยให้ผู้เสียชีวิตจากเหตุกราดยิงในโรงเรียนมัธยมแห่งนี้นะครับ ขณะที่เด็กนักเรียนบางส่วนของโรงเรียนก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับนาทีเกิดเหตุที่สร้างความสูญเสียมากที่สุดครั้งหนึ่ง นับตั้งแต่ปี สองพันแปด เป็นต้นมา
Walking back to class, and I heard gunshots and banging on the locker in the hallway. And I was banging on my classroom door, and luckily my teacher was right there, turn, about to turn off the light and let me in.
ขณะที่สำนักงานสอบสวนกลางสหรัฐหรือ เอฟ บี ไอ เปิดเผยว่าผู้ต้องสงสัยเคยถูกตำรวจสอบสวนเมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้ว หลังจากเจ้าหน้าที่ทางการสหรัฐได้รับแจ้งเบาะแสเกี่ยวกับภัยคุกคามที่ถูกโพสต์ลงบนโลกออนไลน์ เรื่องการก่อเหตุยิงภายในโรงเรียนครับ ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะระบุตำแหน่งและแจ้งเตือนเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น แต่ผู้ต้องสงสัยก็ปฏิเสธความเกี่ยวข้องใดๆกับโพสต์เตือนบนโลกออนไลน์ดังกล่าว ขณะที่พ่อของผู้ต้องสงสัยมีปืนล่าสัตว์ในบ้านพัก แต่เก็บไว้อย่างปลอดภัย ก็ทำให้เจ้าหน้าที่ไม่ได้จับกุมตัว หรือดำเนินมาตรการใดๆนะครับ โดยตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังอยู่ระหว่างการสอบสวนเพื่อหาแรงจูงใจในการก่อเหตุ ซึ่งขณะนี้ยังไม่พบความเชื่อมโยงระหว่างผู้ต้องสงสัยกับผู้ที่ถูกยิงครับ การรวบรวมข้อมูลจาก ซี เอ็น เอ็น พบว่าเหตุยิงในสถานศึกษามีไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ครั้งในปีนี้นะครับ ทันโลกออฟบีทชวนเปิดสถิติเหตุยิงในสถานศึกษาตั้งแต่ปี สองพันแปด เป็นต้นมาครับ
สถานศึกษาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ แห่งทั่วสหรัฐ ตกเป็นเป้าหมายของการใช้ความรุนแรงจากอาวุธปืน นับตั้งแต่เริ่มต้นปี สองพันยี่สิบสี่ เกณฑ์ในการให้คำนิยามเหตุยิงในสถานศึกษาของสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น จะต้องมีคนถูกยิงอย่างน้อย หนึ่ง คน ไม่รวมผู้ก่อเหตุ การก่อเหตุจะต้องเกิดขึ้นในบริเวณสถานศึกษา ไม่ว่าจะเป็นอาคาร สนามหญ้า ลานจอดรถ สนามกีฬา และรถโดยสาร เหตุยิงในโรงเรียนมัธยมอาปาลาชีเมืองวินเดอร์ รัฐจอร์เจียครั้งนี้ ถือเป็นเหตุยิงในสถานศึกษาครั้งที่ สี่สิบห้า ของปี ขึ้นแท่นเหตุยิงในสถานศึกษาครั้งรุนแรงที่สุดของปีนี้ และเป็นหนึ่งใน สิบเอ็ด ครั้งที่มีผู้เสียชีวิต สี่ คนขึ้นไป นับตั้งแต่ปี สองพันแปด เหตุยิงในสถานศึกษา สี่สิบห้า ครั้งที่ผ่านมาทั่วสหรัฐ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต ยี่สิบสาม คน และผู้ได้รับบาดเจ็บ หกสิบสอง คน เมื่อปีที่แล้ว สหรัฐเผชิญเหตุยิงในสถานศึกษา แปดสิบสอง ครั้ง ทำสถิติสูงสุด นับตั้งแต่สำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น เก็บข้อมูลเมื่อปี สองพันแปด แบ่งเป็นเหตุยิงในโรงเรียน ห้าสิบสอง ครั้ง และเหตุยิงในสถาบันอุดมศึกษา สามสิบ ครั้ง การก่อเหตุยิงในสถานศึกษาลดลงในปีแรกที่โควิด สิบเก้า แพร่ระบาด หลังจากสถานศึกษาต้องระงับการเรียนการสอนตามมาตรการควบคุมโรค การก่อเหตุกลับเพิ่มสูงขึ้นอย่างก้าวกระโดดตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง และ สองพันยี่สิบสาม ปี สองพันยี่สิบสอง ทำสถิติรุนแรงมากที่สุดปีหนึ่ง ด้วยจำนวนผู้เสียชีวิตมากถึง สี่สิบหก คน หนึ่งในเหตุสะเทือนขวัญที่สุด คือเหตุยิงในโรงเรียนประถมในรัฐเท็กซัส ส่งผลให้ครูและนักเรียน สิบเก้า คนเสียชีวิต